มาส่งค่ะเด็กแถวค่ะแดงตอนหนึ่งค่ะเนาะหัวข้อมันมีไว้ว่า อาหารน่ารับประทานนะครับ อาหารน่ารับประทานนะครับ ตั้งกินอัน อันดีกินนะครับเนาะตั้งกินอันตัวก็ลีกิน อันถูกลีกินในก็ว่าอะไรค่ะเนาะ เฮาก็มาด้วยค่ะเป็นอย่างละลายนะครับข้าวนะครับเนาะข้าวเนี่ยเป็นขออาวอขาวไม้โทข้าว ข้าวก็เป็นข้าวค่ะเนาะออกเสียงว่าข้าวนะครับนะ ยกมาแทงจก จกจกในเป็นข้าวต้มค่ะสันเปรี้ยวค่ะเนาะ จอโอกอ จก ไม้ตรีจก จกออกเสียงว่าจกนะครับเนาะ แล้วก็มาแทง บะหมี่บะหมี่เนี่ยเป็นข้าวซอยเหลืองนั่นค่ะนะ บออะบะหอมออี หมีไม้เอกหมี่บะหมี่บะหมี่นะครับ ไข่ดาวไข่ดาว ไข่ดาวเนี่ยเป็นไข่ไข่โคมสุกเรียบนะครับ ขอไอไข่ไม้เอกไข่ดออาวอดาวไข่ดาวไข่ดาวนะครับเนาะ เยาก็มาแทงอันนี้เป็นขนมปังขนมปังนะครับเนาะ อันนี้เป็นตัวนำในเป็นตัวเสียงสูงค่ะนะยังเป็นตัวตั้งหลังก็จะเลยออกเสียงสูงเหมือนกันเป้ากับว่าขนมในเพศเราจะได้ออกเสียงว่าขนมขอนอโอมอขนมในก็เลยนั่นว่าขออาขะหอนอ โอมอนม ขนมในก็เลยเนาะเปิ้นเอาสระอาและหอหีบเสริงไว้ค่ะนะขนมปังนะครับเนาะขนมปังเป็นขนมปังแนวค่ะ เป็นหยังก็ เมืองมาในเป็นห้องว่าปังโมงนั่นน่ะเนาะ นอโอมอนนมนมอันนี้เป็นนมค่ะออกเสียงว่านมนะครับ เนยเนยนี่เป็นไข่เนยค่ะ นอนอนอเอยอเนยเนยลูกที่สระเอยมากค่ะนะเนยเป็นทอปัดนั่นก็ไข่เนยค่ะนะ เนื้อเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อวัวค่ะนอเอือเนื้อ ไม้โทเนื้อ ประวันเนื้อในหลายๆเพิ่นเนี่ยฮู้ว่าเป็นเนื้อวัวค่ะนะ เอ่อที่เมืองในค่ะนะก้อยกะว่าประวันเนื้อในก็มันก็สิไล่ฮู้ว่าเป็นเนื้ออยู่ๆอันเฮาว่าเป็นเนื้อหยังก็ไล่เฮาก็ว่าเป็นเนื้อเนื้อสังนั่นน่ะเนาะก้อยกะว่ากำนำประวันเนื้อในหลายๆในเปิ้นว่าเป็นเนื้อเนื้อวัวค่ะเนี่ยมันเจิงตามเมืองเฮาก็ประมาณในเปิ้นฮ้องว่าอเมตาในจังนั้นค่ะนะเพราะว่าอเมตาเนี่ยแน่นอนเนาะค่ะเป็นเนื้อวัวนั่นค่ะเนาะ อันนี้เป็นปลาปลออาปลาปลาก็เป็นปลาค่ะออกเสียงว่าปลานะคะนะแกงจืด ออกเสียงว่าแกงจืดนะคะเนาะแกง กอแองอแกงจออือดอจืดแกงจืดแกงจืดเนี่ยเป็นน้ำผักอันเปิ้นใส่ ใส่หยังก็อันถั่วพูจะปานนั่นเองผักอีนางเขียวอันนี้นั่นนะผักกาดขาวจังเนี่ยเออเพิ่นฮ้องแกงจืดค่ะนะ ไก่ทอดไก่ทอดก็ไก่โคค่ะกอไอไก่ไม้เอกไก่ทออดอทอดไก่ทอดไก่ทอดนะครับแล้วก็ผัด ผัก ผัด ผักผัดในเป็นโคผักในเป็นผักอะไรเนาะผักโคค่ะ พอ ผออาดอผัด ผออากอผัก ผัดผัก ผัดผักไหนคะนะ ผัดไทย ผัดไทยนี่เป็นข้าวซอยโคไทยค่ะนะผมจะผัดไทยเนี่ยค่ะเนาะ ดีเด้งก็เป็นข้าวซอยโคเองก็ ผออาดอฝัด ผออาดอผัดค่ะ ทอไอยอไทย ผัดไทยเปิ้นเพราะเป็นไทยเนี่ยเลยใส่ปอยอยักษ์ค่ะนะ ผัดไทย ส้มตำ สออุมอโสมไม้โทส้มตออำตำส้มตำส้มตำในเป็นส้มตำตำส้มนั่นเนาะครับสลัดสลัด นั่นก็เหมือนนั้นลูกดีสลัดเอ่อลูกดีสออาสาหอรออาดอลัดสลัดเอาสระอาและหอหีบเสริงไว้ค่ะนะเป็นสลัดสลัดเนี่ยเป็นสลัดนั้นอังกฤษเขาว่าลูกลูกมาที่ข้อความ ว่า salad นะครับเนาะ ความอังกฤษค่ะนะเขาก็มาเอาเป็นความไทยเขาแบบ อ่าเป็นเป็นความเก็บเลงอันนี้อันนี้ บอกว่าเป็นผักกูลิปนี่ก็ว่าอะไรคะนะผักผักกูลิปในมันก็เปิ้นเอาเอ่ออย่างอ่ะมันซึ่งผักกาดขาวแน่มักคือส้มแน่โหปึกแรงแน่ในที่ในมาซอยๆแล้วก็ซากินอันลิบให้นั่นค่ะเขาย่อเขาเต็มใส่ มักเผ็ดมักกือมันจึงเฮาเขาได้ใส่ชีสใส่อีหยังนั่นนะเขาก็หมอลั่นก็เออใส่จังนั้นน่ะกินอันลิบนั่นขนาดเนาะเอาค่ะนั่นแต่ก็เป็นตั้งกินอันทกลีกินอ่ามีเอ็นมีแฮงในครับว่าเนี่ยเอาครับบัดนั้นเนี่ยเฮาคาเปิ้อ่าโดยแทงตอนนาค่ะเนาะมาส่งค่า